มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำหวาน เดอะเฟซ แจงไทม์ไลน์ตัวเองเที่ยวสถานบันเทิงภูเก็ต และถ่ายละคร น้ำหวาน เดอะเฟซ นะคะ แจ้งไทม์ไลน์ตัวเองหลังติดโควิด วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายน หกสี่ เที่ยวสถานบันเทิงภูเก็ต แล้วก็ถ่ายละคร เข้าพักที่โรงแรมดัง ก่อนไปตรวจหาเชื้อค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ นะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าน้ำหวาน เดอะเฟซ ได้โพสต์ ไอ จี แจ้งว่าผลตรวจโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นบวก ตอนนี้จองโรงพยาบาลเพื่อรักษาตามขั้นตอนที่ถูกต้องและปลอดภัย ล่าสุดนะคะ น้ำหวานแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดค่ะ ให้ทุกคนทราบ เพื่อให้บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานหรือว่ากิจกรรมที่น้ำหวานไป ให้ได้ระมัดระวังตัวแล้วก็รีบไปตรวจหาเชื้อ โดยไทม์ไลน์วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายน หกสี่ ขอเป็นกำลังใจให้คุณน้ำหวาน หายไวๆนะคะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ